สวัสดีค่ะ มาหรือยัง มาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งมานะคะ บ้านแดงบ้านฟ้านะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์1มาเลยจ้า นะคะ พิมพ์1มาสำหรับใครที่มาใหม่วันนี้ นะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนะคะ ไม่ต้องมีทุนมากก็ใช้ AI ทำเงินได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวแจกช่องทางทำเงินด้วย AI ให้แบบ จุกๆนะ ใครมาแล้วนะคะ กด1มาเลย พร้อมลุยไหมทุกคน พร้อมลุยพิมพ์1ไว้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ออกกันไปด้วยทุกคน วันนี้เกี่ยวกับนะคะ topic นะ นิยมเลยนะคะว่า AI เนี่ยมันทำเงินกันยังไงนะคะ หลายคนสงสัยมากๆ และปัจจุบันนี้นะคะ ตุ้มบอกก่อนเลยว่าตัว AI เนี่ย ทำเงินได้หลายช่องทางมากๆ วันนี้เดี๋ยวแชร์ให้แน่นๆ ใครชอบเทคนิคไหนเอาไปใช้สร้างรายได้ได้เลยนะคะ ใครมาแล้วนะคะ กดแชร์เรียกเพื่อนไปเลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ฉ่ำแน่นอน สวัสดีคุณแมว ใครมาแล้วทักทายกันด้วย นะคะ สวัสดีทักทายกันยามเย็นเนาะวันนี้ นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ใครพร้อมลุยพิมพ์1นะ บ้านฟ้าปกตินะคะ เริ่มเลยนะคะ สำหรับนะคะวิธีทำเงินจาก AI โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตุ้มแนะนำทีละขั้นให้เลย และก็แต่ละขั้นตอนเนี่ยค่ะ ที่ตุ้มใช้ AI ทำเงินนะ ตุ้มทำอยู่3ทาง นะคะ แต่ว่ามันมีเยอะกว่านั้นนะคะ ช่องทางแรก เริ่มเลยนะ ใครที่มาใหม่นะทุกคนกดแชร์ไลฟ์ออกไปได้เลยนะคะ ช่องทางที่1 ใช้ AI ทำนายหน้า นะคะทุกวันนี้ทุกคนใครที่ยังทำนายหน้าแบบเดิมๆนะคะให้หยุดทำเลยค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมี AI มาช่วยเสริมทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำหัวข้อทำพาดหัววิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายหรือแม้กระทั่งตัดต่อวิดีโออัตโนมัตินะคะเทคนิคนี้มันจะทำให้คุณน่ะได้คลิปคุณภาพสูงและทำงานได้รวดเร็วประหยัดเวลา save พลังงานไปเยอะมากๆมีใครเคยใช้ AI ทำนายหน้าไหมหรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ดูไลฟ์กันอยู่ตอนนี้นะใช้ AI หรือว่าทำนายหน้าอยู่บ้างหรือเปล่านะคะเม้นมาบอกกันหน่อยว่าทำอะไรกันอยู่นะคะเดี๋ยวตุ้มขอเช็คก่อนนะว่าใครแบบมีสายนายหน้าหรือเปล่า อ่ะเม้นมาบอกกันได้เลย นะคะช่องทางที่1อันนี้จะเป็นช่องทางที่นิยมมากๆนายหน้าทำจากตรงไหนได้บ้างทำได้ทุกทางเลยค่ะ Facebook ปักตะกร้าได้แล้ว YouTube ก็ปักตะกร้าได้ Shopee TikTok Lazada นะคะทำคลิปเดียวลงได้5ทางเลิศปะนี่แหละนะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเช็คก่อน เพื่อนๆคนไหนมีแบบใครทำนายหน้าอยู่ไหมคะนะคะเดี๋ยวตุ้มจะแชร์เทคนิคที่ตุ้มทำให้นะคะตัวนายหน้าเนี่ยทุกคนนะคะที่ตุ้มใช้นะคะตุ้มจะใช้ AI ทำคอนเทนต์และก็เขียนสคริปต์นะคะหลักๆเลยและก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่ตุ้มใช้ AI ช่วยคือตัดต่ออัตโนมัตินะคะตัวตัดต่ออัตโนมัติเนี่ยค่ะตุ้มใช้ CapCut อยู่บนมือถือทุกคนเลยนะและก็พวกสคริปต์พวกพาดหัว Call to Action เนี่ยก็อยู่ในมือถือทุกคนเหมือนกัน นะคะและตุ้มใช้ยังไงนะคะหนึ่งเลยนะตุ้มใช้ AI GPT หรือว่าตัว Claude AI ก็ได้ นะคะมันจะได้ออกมาแบบนี้ นี่ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยซ้ายกับขวานะคะอันนี้คือตัวอย่างจาก AI ที่ช่วยตุ้มทำสคริปต์นะคะตุ้มได้พาดหัว ตุ้มได้สคริปต์ นะคะจาก AI เนี่ยในไม่กี่วินาที มีคอนเทนต์คุณภาพลงได้ทั้งปี นะจากการใช้ AI แค่1คลิก อันนี้เลิศนะคะใครที่เคยเห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ ปักตะกร้าทำคลิปคุณภาพวันละ20คลิป30คลิปปะตอนนี้ไวรัลมากๆใน TikTok อะนะคะลองไป search ดูได้นะคะเขาใช้เทคนิคนี้กันหลายคนเลยและก็สูตรเนี้ยที่ตุ้มเอามาแชร์ทุกคน เพื่อนๆเอาไปใช้ได้ผลลัพธ์กันแล้วนะคะ ใช้สูตรเดียวกับที่ตุ้มทำเลยเดี๋ยวตุ้มจะแนะนำก่อนนะ อ่ะนะคะไอตัวฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะนะคะมันคือทุกคนเห็นคำว่าข้อ1ปะกันแดดดีหน้าไม่หมอง ได้แล้วเห็นปะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตุ้มไม่ได้ถนัดสกินแคร์ใช่ปะแต่ตุ้มใช้ AI อ่ะมันจะยกระดับตุ้มไปขึ้น step แบบนี้เลย นะคะทำให้เราได้คอนเทนต์คุณภาพทันทีเลยนะเหมือนเป็นมืออาชีพเลยอะนะคะทีนี้ถัดไปนะคะเราลองดูอันที่2นะอันนี้คือการใช้สคริปต์นะคะพาดหัวหรือว่าเขียนบทพูดอะนะคะจาก AI ตัว GPT นะ ผิวแพ้ง่ายก็ต้องรอด นี่เป็นไงนะคะ กันแดดตัวจบเนี่ย จึงปะ นะคะ เลิศนะอันนี้คือใช้ AI ช่วยทำปักตะกร้าและก็รับรายได้ค่าคอมฉ่ำแบบนี้เลย นะคะของตุ้มเนี่ย6หลักต่อเดือน นะคะทั้งปี ใช้สูตรนี้เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูด้วยว่าตุ้มทำยังไงนะอ่ะขึ้นมาเลยจ้ะ
ฉีดแล้วออกแดดได้ทันที Skintific
นี่ อันนี้คือคลิปที่ตุ้มทำง่ายๆถ่ายเองและก็ใช้
SPF 50++ ป้องกันแดดเต็ม max ฉีดทับเมคอัพได้ไม่มีคราบไม่มีเยิ้มฉีดแล้วสบายผิวไม่หนักหน้ารีบกดตะกร้าสีเหลืองด่วน
AI ตัดต่ออัตโนมัติ ทำ AI สคริปต์ เนี่ยค่ะแบบเนี้ย ได้แบบเนี้ยทุกคนแล้วก็ลงไปเลยทุกวัน
ฉีดแล้วออกแดดได้ทันที Skintific
นะคะทำวันหนึ่งเนี่ยค่ะ อ่ะนะคะทำวันหนึ่งได้แน่นอนประมาณ 10-20 คลิปแต่ถามว่าเราไปลง 20 คลิปเลยไหมไม่นะอย่างส่วนตัวตุ้มอ่ะตุ้มจะลงแค่3คลิป นะคะเช้าสายแล้วก็ดึก เนี่ย ตั้งโพสต์อัตโนมัติทุกวันนะคะและทีเนี้ยอัลกอริทึมของมันอ่ะมันก็จะจับได้นะคะว่าเราขายอะไรเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเราก็ใช้ AI ช่วยในส่วนนี้นะคะใคร get พิมพ์ get มา เดี๋ยวไปต่อนะตัว AI นะคะสคริปต์ เช็คก่อนเลยมีใคร get บ้าง นะคะ อ่ะใคร get พิมพ์ get นะสำหรับคนที่ใช้ AI ทำตะกร้าสร้างรายได้ได้แบบที่ตุ้มทำนะคะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยไอตัว AI นะคะ GPT หรือ Claude เนี่ยต้องมีสอนไว้หน้าช่องนะลองตามไปดูคลิปเก่าๆได้เลื่อนลงไปได้เลยนะคะหน้าช่องตุ้มสอนให้ทุกวันเลย นะคะสำหรับตัวทำสคริปต์นะมีใคร get ไหมเอ่ยใคร get เม้น get มานะเดี๋ยวตุ้มจะได้ไปต่อ อันนี้คือช่องทางที่1ที่เราไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนมาก และก็เวลาที่ลูกค้าออเดอร์มาเนี่ยค่ะเราไม่ได้ไปจัดส่งนะสำหรับคนที่ไม่เคยทำนายหน้ามาก่อนนะคะมีออเดอร์มาเราก็ได้รับค่าคอมเข้ากระเป๋าส่วนทางร้านทางแบรนด์เขาก็จะเป็นคนจัดส่งสินค้านั้นแทนเรานั่นเองนี่คือวิธีที่1ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนมากเลยและก็ใช้ AI ทวีคูณได้ อันนี้เลิศอ่ะ นะคะ เทคนิคที่1ใครชอบพิมพ์ชอบมาเดี๋ยวมีต่ออีกนะแจกให้จุกๆเอาไปทำได้เลย นะคะ ขอดูก่อนมีใครเก็ตบ้าง นะคะเดี๋ยวไปต่อนะใครจะไปต่อเม้นเลยค่ะ ใครไปต่อพิมพ์2มาเลยทุกคน นะคะ พิมพ์2มา เพิ่งมาใหม่ ถ้าเพิ่งมาใหม่นะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ดูย้อนหลังได้ทุกคน ในไลฟ์นี้ตุ้มเกี่ยวกับการที่แบบใช้ AI ช่วยหาเงิน หารายได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนมากเลย แล้วก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้จากมือถือเราได้เลย นะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ ข้อที่1แล้วนะ ได้แบบนี้
ฉีดแล้วออกแดดได้ทันที Skintific
ตั้งโพสต์อัตโนมัติไว้ ให้ระบบทำเงิน
SPF 50++
นี่แล้วเราก็รับค่าคอมช่ำๆ
ป้องกันแดดเต็ม max ฉีดทับเมคอัพได้
นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งที่ตุ้มแนะนำนะคะ ใช้วินัยทำ ตุ้มทำสม่ำเสมอนะ ตัวนายหน้าเนี่ย ตุ้มเริ่มจับ6หลักได้ ตอนที่ตุ้มเพิ่งมาทำ3เดือนแรกเท่านั้น แค่3เดือนแรกนะ ที่ตุ้มจริงจัง และหลังจากนั้นทั้งปีเนี่ย ได้6หลักทุกเดือนนะคะ จนปัจจุบันนะ มีร้านค้ามีแบรนด์มาสปอนเซอร์เยอะมากๆนะคะ ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังด้วย อันนี้คือเทคนิคที่1ที่ตุ้มไม่ได้ใช้เงินทุนเลยนะคะ ใครที่แบบว่า จะอ้างนะว่าเราไม่เก่งนะคะ หรือว่าเราไม่พร้อมอย่างเงี้ย ทุกคนอย่ารอนะ ไม่เก่งไม่เป็นไร เพราะว่าสิ่งที่ตุ้มแชร์เนี่ย ทุกคนใช้ AI ช่วยได้เลยนะคะ ตุ้มไม่ได้เก่งสินค้าทุกหมวดหมู่นะ บอกก่อนนะ อย่างถ้ามีสปอนเซอร์แบบสกินแคร์เนี่ย ตุ้มไม่ได้ถนัดนะ ตุ้มให้ AI ทำเนี่ย เหมือนที่ตุ้มโชว์ให้ ตุ้มก็ยกระดับคอนเทนต์ตุ้มไปแบบคุณภาพเลยทันทีนะคะ ทำให้เราเป็นดูเป็นมืออาชีพในช่องนั้นทันทีนะคะ อันนี้เทคนิคที่1 ใครเอาไปใช้ได้ เอาไปทำได้เลย ลุยได้เลย ไม่ต้องรอนะทุกคนนะ นะคะ ไปต่อข้อที่2นะคะ ตัวหนังสือ CF ได้เลย ถ้าใครอยากเอาไปอ่าน อยากเอาไปเริ่มต้นใช้ AI ทำคอนเทนต์นะคะ อันนี้ตุ้มมีเขียนไว้ในหนังสือให้หมดแล้วนะคะ และก็ไปต่อข้อ2นะคะ เรื่องนี้วัยรุ่นนิยม POD นะคะ การขายดิจิทัลสินค้านั่นเอง ภาพเสียง วิดีโอ ที่เราสร้างจาก AI สามารถทำเงินได้ทุกคน นะ แล้วรายได้ที่ตุ้มแชร์เนี่ยต่างๆนะ 3 เทคนิค วันนี้นะ 3 เทคนิค ทำเงินแบบไร้เพดาน 24 ชั่วโมง เพราะอะไร เพราะมันอยู่บนออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ตัว POD เนี่ยหลายคนนะคะยังไม่รู้จัก หรือบางคนมีใคร เดี๋ยวถามก่อน มีใครนะคะ เคยได้ยิน POD ไหม เม้นมาบอกหน่อย ถ้าไม่รู้จักพิมพ์0ถ้าเคยได้ยินแล้วพิมพ์1ไม่รู้จักพิมพ์0เดี๋ยวตุ้มอธิบายเพิ่มให้ เพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามช่องตุ้มเนี่ย เรื่อง POD นะคะ หลายคนเพิ่งมาเห็นกัน นะคะ เดี๋ยวตุ้มเช็คแป๊บหนึ่ง มาหรือยัง นะคะคุณแมวกำลังงมไม่เป็นไรเลย เราเรียนรู้เราลุยไปพร้อมๆกันนะคุณแมวนะคุณแมวติดตามช่องตุ้มแล้วก็ไล่ดูคลิปนะคะที่ตุ้มสอนไปเพราะว่าในช่องตุ้มเนี่ยค่ะสอนทุกวันเลยนะคะแล้วก็มีน้องๆอ่ะเอาเทคนิคที่ตุ้มมาแชร์นะคะไปทำในหน้าไปทำช่องอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ได้รับรายได้เข้ามากันแล้วนะ ใครที่แบบเพิ่งมาใหม่ไม่เป็นไรนะคะเราเริ่มต้นเรียนรู้ได้นะคะ AI ไม่ได้ใช้งานยากเลย บ้านฟ้าบ้านฟ้ามาอย่างบ้านฟ้านะคะสำหรับใครนะคะเดี๋ยวตุ้มไปต่อนะใครไม่รู้จัก POD เม้นมาเลยว่า0พิมพ์0มา เดี๋ยวตุ้มไปต่อเรื่อง POD นะคะไปเลยสำหรับ COD เอ้ย POD COD เก็บปลายทางแล้วลูกค้า กลายเป็นแม่ค้าแล้วตอนนี้อ่ะไปต่อนะคะขออภัยด้วยนะอ่ะนะคะสำหรับ POD เนี่ยค่ะมันเป็นตัวสินค้าดิจิทัลนะคะที่เราสร้างจาก AI โดยตรงไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นเสียงเป็นวิดีโอนะคะที่เราสร้างออกมาเนี่ย ทุกไฟล์นะคะที่เราเจนมาเราสามารถนำไปวางขาย ตามแพลตฟอร์ม Amazon Etsy นะคะ Redbubble นะคะหรือว่า Creation Pivot เนี่ย หลากหลายช่องทางเลยนะคะมันเป็นยังไง POD เดี๋ยวตุ้มเปิดตัวอย่างให้ดูหน้าตาของน้องก่อนนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ออกมาแบบนี้เลยนะคะมันคือการที่เราสร้างรูปภาพหนึ่งภาพ และภาพนั้นเนี่ยมันจะถูก mock up เข้าไปอยู่ในเสื้อในแก้วน้ำในสินค้าทุกอย่างเลยที่แพลตฟอร์มเขามีขายนะคะแล้วเราจะต้องผลิตของไหมพวกนี้ POD นะคะเราไม่จำเป็นต้องผลิตของไม่ต้องสต็อกไม่ต้องจัดส่งเลยหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะเราแค่ทำภาพ AI ไว้1รูปและก็อัปโหลดเข้าไปที่แพลตฟอร์มเขานะคะทีนี้มันก็จะเข้าไปแบบนี้เลยทุกคนเหมือนที่ตุ้มเปิดให้ทุกคนดูมันจะไปอยู่บนเสื้อบนกระเป๋านะคะ1ลายเนี่ยสามารถทำสินค้าแบบนี้ได้ทุกหมวดเลยนะ เคสโทรศัพท์แบบนี้ค่ะพอมีลูกค้านะคะสั่งซื้อออเดอร์ผ่านแพลตฟอร์มหรือผ่านไฟล์ที่เราอัปโหลดทิ้งไว้เนี่ยค่ะนะคะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะคะจากแพลตฟอร์มนั่นเองและตัวแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาพวกไฟล์เสื้อนะคะหรือว่าไฟล์กระเป๋าที่ลูกค้ากดซื้อเนี่ยค่ะ ออกไปจัดส่งไปผลิตเนี่ยให้ลูกค้าเองนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเทคนิคนี้วัยรุ่นตอนนี้นิยมมากๆเลยนะคะใครเข้าใจบ้างไหมเอ่ย ถ้าใคร get นะคะพิมพ์1มาเลย มีใคร get ไหมสำหรับงาน POD นะ get กด1เลย นะคะสำหรับคนที่ get นะ เดี๋ยวตุ้มไปต่อวันนี้ตุ้มแชร์ 3 เทคนิค อันนี้เราสามารถเริ่มต้นได้เลย แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มนะคะ พวกนี้ทุกคนลองไปพิมพ์คำว่า POD ใน Google ไปสมัครเปิดได้เลยสำหรับคนที่อยากทำรายได้จากช่องทางนี้ นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ สมัครสมาชิกเสียเงินไหม ฟรีทุกคน สมัครฟรีเปิดร้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าเวลาที่เราจะเสียค่าธรรมเนียมนะคะของตัว POD เนี่ย มันจะเกี่ยวกับตัวเวลาที่ลูกค้ากดออเดอร์ แพลตฟอร์มอ่ะ มันจะหักค่าธรรมเนียมเราไปเอง นะคะ เราวางขายก่อนได้เลยนะคะ มีหลายแพลตฟอร์มเลย นี่ ทุกคนลองไปพิมพ์ดูนะ POD นะคะ พวกสินค้าดิจิตอลพวกเนี้ยนะคะ ขายภาพ ขายเสียง อย่างคุณพี่นะคะ ถ้าคุณพี่ทำเกี่ยวกับช่องแบบสุขภาพเนี่ย ทำเกี่ยวกับสุขภาพ ทุกคนก็ขายได้เหมือนกันนะคะ ทำไฟล์พวกนี้ขายได้ เช่นไฟล์ e-book แบบเนี้ย ทำได้เลยนะคะ อย่างแม่และเด็กก็ทำได้ ทำแบบสมุดระบายสีเป็น e-book แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วคนที่มาซื้อเนี่ยทุกคนเขาจะดาวน์โหลดไฟล์ e-book นะคะ ที่เป็นสมุดระบายสีเนี่ย ไปให้ลูกเขาระบายบน iPad นะคะ เดี๋ยวนี้ทำเงินกันแบบนี้เลย มีหลายแบบเยอะมากๆ ลองไป search เพิ่มเติมได้ เกี่ยวกับ POD นะ ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องจัดส่ง เริ่มต้นทำได้เลย นะคะ ใคร get พิมพ์ get นะคะ นี่ ใคร get พิมพ์ get ไว้เลย นะคะ ค้างหรือเปล่า บ้านฟ้า ตุ้มเช็คก่อนนะ บ้านสีฟ้าค้างไหมคะ มีใครอยากสอบถามเพิ่มเติมไหม คอมเมนต์มาหน้าไลน์นะ คอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ ใครใช้ AI แล้วติดตรงไหนเนี่ย สอบถามตุ้มได้ นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อนะ ถ้าไม่มีใครแบบสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตุ้มจะไปต่ออีกข้อหนึ่งนะคะ วันนี้ตุ้มแจกให้ 3 เทคนิค การทำรายได้จาก AI โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ 1 มีนายหน้า AI ใช้ AI ทำคอนเทนต์อัตโนมัติ และก็ตัดต่ออัตโนมัติ เพื่อรับรายได้จากการเป็นนายหน้า และก็การปักตะกร้าสินค้านะคะ ข้อนี้เริ่มทำได้เหมือนกันนะ ผ่าน TikTok Shopee Facebook YouTube เลือกได้เลย นะคะ เพราะว่าทุกแพลตฟอร์มปักตะกร้าได้ ช่องทางที่ 2 ทำ POD คือสินค้าที่ตุ้มรีวิวอยู่ข้างหน้า เป็นสินค้าเกี่ยวกับ AI ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียงนะคะ ขายได้หมดเลย ตาม Adobe Stock เนี่ยก็ไปลงได้ ใครชอบขายรูปภาพสวยๆเนี่ยนะคะ ตุ้มก็แนะนำไปลงที่ Adobe Stock นะคะ ถัดไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วทุกคนนะคะ ข้อที่ 3 คือการทำ AI เล่าเรื่อง หรือทำ AI Content นั่นเอง นะคะ ข้อนี้วัยรุ่นไทยก็นิยมแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าตัว AI มันใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะคะ วิธีที่3เนี่ยค่ะ เรารับรายได้จาก YouTube Facebook นะคะ แล้วก็รับรายได้ถึง 3 ต่อด้วยกันนะคะ โฆษณา 1 สปอนเซอร์ 2 และก็ปักตะกร้าเพิ่มได้ 3 เด้งเลยค่ะ นะคะ และวิธีการใช้ AI เล่าเรื่องทุกคนนะคะ ตุ๊กมีตัวอย่างมาแชร์ให้เป็น guideline ด้วย เผื่อใครใช้ AI เป็นอยู่แล้วในไลน์นี้ก็ไปเริ่มต้นสร้างรายได้จากบ้านแดงบ้านฟ้ากันได้เลยนะคะ ตัว AI เล่าเรื่องเนี่ยค่ะนะคะ ถัดไปนี่ มันจะทำเงินแบบนี้เหมือนที่ตุ้มโชว์ให้ ทุกคนเห็นฝั่งขวาปะที่มันเป็นเงินดอลลาร์ อันนี้คือเรารับรายได้ผ่านวิดีโอที่เราลงไว้ และมันจะเป็น Passive Income ที่เข้ากระเป๋าเราทุกวันแบบไม่หยุดพัก นี่แหละ ใครอยู่ในไลน์นี้โชคดีมากๆนะคะ ตุ้มบอกเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนแชร์เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ กำลังเป็นเทรนในต่างประเทศสำหรับเรื่องนี้นะคะ นะคะ ทีนี้นะคะ เรารับรายได้จากอะไรบ้าง เหมือนที่ตุ้ม บอกไปในข้อที่แล้วจำได้ไหม ย้อนไปให้ดูก่อน โฆษณา 1 นะ แล้วก็สปอนเซอร์ ทำ2ทางนี้รายได้ไหลเข้ากระเป๋าแล้วนะคะ จาก AI 100% ยังไม่ทันปักตะกร้านะ แต่ถ้าเราปักตะกร้าเพิ่มด้วยเนี่ย เราจะได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่ง อันนี้เลิศนะคะ แล้วก็มี guideline นะ ไปดูช่องกันว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ย ถ้าใครอยากเป็นสายเล่าเรื่อง ทำ YouTube Facebook รับรายได้ มาดูตัวอย่างกันว่าเราจะทำแบบไหนได้บ้าง 1 นะ วิธีแบบไม่ออกหน้ากล้อง ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพากย์ อะไรทั้งนั้นนะคะ ทำอย่างเดียว ทำช่องเพลงได้ นะคะ ช่องเพลงตัวอย่างที่ตุ้มเปิดมานะคะ จะเป็นช่องเพลงเกี่ยวกับ Morning Relax นี่ก็จะมีแค่เสียงดนตรี ตึงตึงตึงฟังผ่อนคลายนะคะ เน้นทำแบบยาวๆ 1 ชั่วโมงขึ้นไป และก็ทำเพลงให้มันวนลูป ทำแบบนี้แล้วก็ลงทุกวันง่ายไหมทุกคน ตัว AI นะคะ ทำเพลงฟรีด้วยนะ ไม่ได้เสียเงินเลยใช้ตัว Suno ได้เลยนะ เลิศปะ เนี่ยแหละ เลิศนะ บอกเลย เทคนิคนี้ใครทำเป็นนะ ทำได้เลย ไม่ต้องรอทุกคนจ๋านะคะ เดี๋ยวดูคำถามกันก่อนแป๊บหนึ่ง ใครมีคำถามพิมพ์ไว้เลย พิมพ์ไว้เลยค่ะ นะคะ เปิดรับรายได้เมื่อไหร่ เปิดรับรายได้จาก YouTube 1,000 follower ถ้าเกิดว่าทุกคนจะทำ Facebook YouTube คู่กันก็ได้ ตัว YouTube ตอนนี้ที่คนแห่มาทำนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตะกร้าได้ ตอนนี้ค่ะ คนแห่มากำลังแห่เข้ามาใน YouTube เยอะมากๆ เดี๋ยวตุ้มพาไปดูหน้าเมื่อกี้ก่อนนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ เราสามารถดูในช่องเราได้เลย มันจะมีแจ้ง เมื่อครบ 1,000 คน เราจะได้รายได้แบบเนี้ย เข้ากระเป๋าทุกวัน เข้าเรื่อยๆ นะคะ ตัวคลิปมันจะทำงาน ระบบวงกลมแบบเนี้ยทุกคน เราก็รอรับเงินถอนเงินอย่างเดียว ชิวๆ เป็นไง นะ ช่องทางนี้นะคะ เป็น AI เล่าเรื่องนะ ใครแบบจะทำเพลง ทำนิทาน ทำอะไรก็ได้ คือสามารถสร้างรายได้หมดเลย จาก YouTube นะคะ ไปต่อนะ 1,000 follower เท่านั้น ไม่นาน ถ้าเราใช้ AI อ่ะ 30 วันนะคะ ไม่เกินเนี้ย ก็เปิดรับรายได้ได้แล้วนะคะ เร็วนะ เพราะว่าตอนนี้ระบบ YouTube ทุกคน อัลกอริทึม AI ดันดีมากๆ เพราะตอนนี้แพลตฟอร์มเขาปรับใหม่เพื่อที่จะต้องการแข่งกับบ้านฟ้ากับ TikTok ตุ้มเชียร์เลยนะ ใครที่แบบว่าจะมาทำ YouTube กระโดดลงเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นน่ะ มันจะง่ายมากๆ และมันจะทำให้ช่องเราเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารอกว่านี้ มันจะเหมือน TikTok ถ้าใครแบบอยู่ในสาย TikTok นะ เริ่มต้นน่ะ ลงอะไรไปมันก็ฟีด มันก็ฟีด มันก็ดัน แต่พอหลังๆคนทำเยอะนะคะ มันจะถูกหารเยอะ ทีนี้คอนเทนต์จะไม่ค่อยนำส่ง หรือบางทีแพลตฟอร์มก็ปิดนะคะ ทำให้ร้านค้าหรือว่าทำให้ครีเอเตอร์ต้องไปยิง ad เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ตุ้มแนะนำให้ทุกคนรีบทำ ถ้าใครสนใจทำช่อง YouTube หรือว่า Facebook อะไรแบบนี้ทำเลย อันนี้คือช่องทางที่1นะคะ ทำช่องเพลง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการออกหน้ากล้อง ไม่ต้องพูด ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร ทำเพลงชิลๆ เสียงนก เสียงน้ำไหลอะไรแบบนี้ จัดได้เลย แล้วก็แนะนำทำเป็น 1 ชั่วโมงอัพขึ้นไป ให้คลิปวิ่งวนลูปด้วย แค่นี้จบนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ ช่องนิทาน อันนี้ช่องนิทาน เปิดสอนไหมคะ คุณสิวิมล ตุ้มเปิดสอนในกลุ่ม AI Story นะ คุณสิวิมลค่ะ สำหรับตัวช่อง YouTube นะคะ ตอนนี้เริ่มเรียนกันแล้วนะคะ มาดูช่องถัดไป อันนี้จะเป็นการทำภาพนิ่งแบบสไลด์ ง่ายอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรยากๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ นะคะ เราทำง่ายๆดีกว่าเนี่ย เพราะว่ามันก็ทำรายได้ได้เหมือนกันนะคะ ตัว AI สไลด์คืออะไร ก็คือการที่เราเจนภาพจาก AI มา1รูปภาพ แต่ว่าภาพนั้นน่ะ เราจะทำให้มันเป็นเรื่องราว นะคะอยากจะสร้างเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่เรากำหนดนะเพราะเราใช้ AI ช่วยแล้วก็เอาภาพนี่ค่ะที่เราได้มาต่อกันเป็นเรื่องแบบนี้เหมือนที่ตุ้มโชว์ นะคะอันนี้ใครรักสัตว์ เหมือนช่องแมวส้มแบบเนี้ยทุกคนเคยดูช่องแมวส้มหั่นอาหารปะช่องนั้นก็รับรายได้เหมือนกัน นะคะมีหลายแนวเลยนะ ทำเพลงทำสัตว์นะคะแล้วก็ถัดไป มาดูกันต่อ คำคมนี่ ช่องคำคมนี่ก็มาแรงนะไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะตัวคำคมนะคะก็เป็นเกี่ยวกับพัฒนาตน นะคะแนวคำคมปรัชญาชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะเราก็สามารถใช้ AI พากย์เสียง ทำได้เลยและก็ใช้ ChatGPT ในการทำเรื่องเล่าเนื้อหาให้เท่านี้จบ นะคะก็เปิดรับรายได้จาก YouTube ได้ทุกรูปแบบนะคะตรงนี้ใครนะคะที่นะคะสนใจนะทุกคนนะคะ ไม่มีพื้นฐานเริ่มใช่ค่ะถ้าไม่มีพื้นฐานเริ่มได้เลยเพราะว่าตัว YouTube นะคะ ตุ้มสอนตั้งแต่จับมือทำศูนย์เลยนะ ไปจนถึงคุณเปิดช่องได้แล้วก็ไปอัพคลิปลงแบบเนี้ยที่ตุ้มสอนในไลฟ์สดได้เลย ใครไม่ชอบออกกล้อง นะคะแล้วก็ไม่ชอบขายของ ไม่อยากเป็นนายหน้าไปรีวิวสินค้า ตุ้มแนะนำวิธีนี้เลิศนะคะปังด้วยเร็วด้วยสำหรับ YouTube นะคะทำคำคมก็ได้หรือทำช่องเพลงทำช่องสัตว์หมาแมวแบบเนี้ยนะคะแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราเลือกเลย นะคะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมนะ สีแดง แป๊บหนึ่งนะคะตุ้มดูก่อน นะคะ สำหรับคนที่สนใจเรียนไปกันต่อนะช่องบ้านแดงยังอยู่นะคะไม่ค้างเนอะนะใครที่แบบค้างอะไรก็บอกตุ้มด้วยนะ นะคะ บอกตุ้มด้วยไปต่อนะคะสำหรับคนนะคะที่ต้องการเรียนเกี่ยวกับทำช่อง YouTube เพื่อรับรายได้นะคะตุ้มแนะนำเข้ามาเรียนที่กลุ่มนี้นะคะชื่อกลุ่มว่า AI Story นะคะจะสอนทำ AI ตั้งแต่ศูนย์เลยจากไม่มีพื้นฐานและก็มีสูตรต่างๆทำแอนิเมชันทำเรื่องเล่าทำการ์ตูนทำวิดีโอสอนทุกเครื่องมือเลยนะคะแล้วก็มีสูตรคำสั่งให้พร้อมคนไม่มีพื้นฐานเริ่มเรียนได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียนและเข้ากลุ่มเรียนเลยนะคะปกติราคาคอร์สนี้นะคะอยู่ที่ 4,900 บาทเพราะเนื้อหาค่อนข้างลึกและก็พรีเมียมสอนหลากหลายเลยอยู่ที่เราเลือกดึงใช้นะคะไปทำงานไปทำเงินเนี่ยนะคะชอบแบบไหนเลือกดึง เอาไปใช้ได้เลยนะคะใครจะรับนะคะโปรนี้ทุกคนนะคะพิมพ์ CF นะ เหลือ 1,890 เท่านั้นค่ะนะคะสิทธิ์นี้นะคะใกล้จะเต็มแล้วนะเพราะว่าในกลุ่มตุ้มรับ50คนแรกตอนนี้30กว่าชีวิตแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ20สิทธิ์นะตัวโปรนี้ก็ครบแล้วนะทุกคนนะทาง LINE แอดได้เลยค่ะนะคะ LINE แอดตุ้มนะคะ นี่อ่ะนะคะใครจะลงเรียนนะคะทักมา LINE แอดนี้ได้เลย นี่นะคะเป็นคอร์ส AI Story นะทุกคนนะ สอนจับมือทำตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะคุณสามารถเลือกเอาไปทำเงินได้เลยว่าอยากทำเกี่ยวกับ YouTube ทำในหน้าก็ได้เหมือนที่ตุ้มทำนะคะเอาไปปรับใช้ได้หมด นะคะสำหรับวันนี้นะคะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ใครที่สนใจจะเรียนรู้นะคะการทำ YouTube สร้างรายได้นะคะก็ติดต่อมาไลน์แอดนะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลน์หน้านะคะขอบพระคุณสำหรับคนนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ดูไลฟ์นี้จนจบด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลย